สวัสดีครับผมหนึ่งโตโยต้าครับวันนี้นะครับช่อง YouTube ช่องหนึ่งอ้วน Channel นะครับรณชัย คำวิเศษตามติดชีวิตเซลล์นะครับวันนี้ผมมากับรถนะครับรถตอนเดียวนะครับสายแบกนะครับวันนี้สายแบกสายบรรทุกนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูรีวิวกันนะครับว่ารถคันนี้มันมีอะไรใหม่ๆนะครับ ถามว่าใหม่ไว้นะครับหน้ามันไม่ใหม่นะครับแต่ว่าการ ต่อเติมนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ใช้รถบรรทุกหนักนะครับ3 ตัน 5 ถึง 5 ตันนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับในการบรรทุกนะครับ รถคันนี้นะฮะรถคันนี้ดัดแปลงนะครับดัดแปลงช่วงหน้านี่ก็ดัดแปลงนะครับใส่ฝากระโปรงเคฟล่ามาด้วยนะครับคันนี้จะเป็นเครื่อง 2.4 นะครับ 2.4 6 เกียร์นะครับ เครื่อง 150 แรงม้ารีโวเราเนี่ยฮะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นโมเดลเก่าเวลาขายตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาตัวหน้าใหม่ให้นะครับ ล้อหน้านะครับล้อหน้า ล้อหน้าเลยครับสเปคล้อหน้าลูกค้าดูเลยครับขอบ 18 ครับวิ่งวิ่งเลยในตัวนี้นะครับล้อแม็กนะครับล้อแม็กขอบ 18 พร้อมยางนะฮะ โอเคนี่เลยครับ นี่ตัวนี้แต่งเต็มนะฮะแต่งเต็มล้อหลังนะครับล้อหลังเป็นแม็กบรรทุกนะครับ ภูมิใจเสนอมากเลยนะครับแม็กบรรทุกตัวนี้นะครับ 7.5 นิ้วนะครับ 7.5 นะครับตัวนี้ มาพร้อมกับยางนะครับมิชลินนะครับขอบ 14 นะฮะขอบ 14 ตัวนี้บรรทุกหนักได้นะฮะบรรทุกหนักได้ แล้วก็นะครับคอกเหล็กนะครับ คอกเหล็กตัวนี้ก็มีเสริมนะครับเสริมไทเทนะครับ ไทเทเนียมให้นะครับตัวนี้สวยครับสวยมากๆครับผม สำหรับนะครับรถตัวนี้นะฮะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ อาจจะมองเห็นนะครับเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะแทรกไว้นะครับช่วงล่างของเขานะครับเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับที่จะต้องใส่แหนบ16 17 แผ่นนะครับเดี๋ยวนี้ใช้แหนบแค่8แผ่น9แผ่นก็บรรทุกหนักได้นะครับเวลาไปซื้อนะครับเวลาไปซื้อก็ ลองดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าซื้อแล้วก็ซื้อรถบรรทุกอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องบอกเขาด้วยว่าใส่แหนบ หนากี่มิลนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยผมใส่แหนบให้หนา20 มิลนะครับ แล้วก็มีโช้คอัพเนี่ยข้างละ4ตัวนะครับข้างละ4ตัว แล้วก็มีการดามกระบะนะครับดามบนดามล่างนะครับแล้วก็ใส่แม็ก liner ด้วยนะฮะใส่แม็ก liner ด้วยระบุได้นะครับบางคนชอบใส่แม็กบางคนไม่ชอบใส่แม็กนะครับ ระบุได้นะฮะก็ระบุมาเลยนะครับว่าอยากจะได้สเปคไหนเซลล์อยากได้แบบนี้ไว้บรรทุก4ตัน5ตันนะครับเดี๋ยวเซลล์จัดให้นะครับตัวนี้นะครับราคารถเนี่ยนะครับ อยู่ 580,000 กว่าๆนะครับแล้วก็บวกอุปกรณ์เข้าไปประมาณ120,000นะครับประมาณ120,000นะครับตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงิน ไม่ต้องจ่ายเงินค่าอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวผมบวกเข้าไปในราคาแล้วก็เดี๋ยวตีดาวลงมานะครับตีดาวออกมาก็ง่ายๆนะครับ ใช้เงินไม่น่าเกิน 30,000สำหรับลูกค้าที่ไม่เคยมีรถเลยนะครับ หรือนะครับลูกค้าที่มีรถโตโยต้าอยู่ในครอบครองอยู่แล้วเดี๋ยวผมจัดให้นะครับไม่ต้องดาวจ่ายค่าธรรมเนียมนะครับกับค่าประกันเชิงพาณิชย์ให้ผมเนี่ยไม่เกินหมื่นนะฮะไม่เกินหมื่นนะครับเดี๋ยวผมเนรมิตให้คุณนะครับ วันนี้นะฮะก็ฝากไว้นะครับสำหรับสายแบกนะครับสายบรรทุกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่โตโยต้าหล่มสักนะครับจดเบอร์ผมไว้นะครับผม1ครับ 0896398800 นะครับหรือจะ add ไลน์มาได้นะครับรณชัย 1123 ภาษาอังกฤษนะครับ อย่าลืมกันนะครับ ช่วงนี้โปรดีครับผมฝากไว้ครับสวัสดีครับ